เตือนจะเตือนเฮียไม่ต้องสนหรอกเออไป เล่น ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่กับผมจักรพงศ์อ่ะ เรามาอยู่ในเกม
นะ เหมือนมึงเหวออะ
คือชื่อให้ เออ
Mahjong Ways สอง
นั่นแหละนะทุกคน วันนี้เราก็มากันที่
可以看到你的牌了哦。
เงิน สี่ร้อย ทุนอ่ะเออมันทุนที่สี่ร้อยยี่สิบ
快点嘛，我等的花都谢了。
หก นะไปเบ็ดสามสิบก็เลย เบ็ดชอช้า มาในเวลาที่มันแบบ เหมาะสมนิดนึงนะเออแต่ก็จะมาเล่นเบ็ดน้อยๆให้ดู ไป มาถึงก็ดวงดีมี free spin เข้าเลยทุกคน เอออะไรมันจะดวงดีดวงเฮงขนาดไหนวะนะ
八筒，
เออ จะไปดิ โอ้โห เริ่มมีกำไรนะทุกคน กำไรเริ่มมานะ จะไป เขาบอกกำไรเริ่มมาแล้วทุนเริ่มหาย ขอไหลหน่อยพวกเออ ต้องไหลอีกวะ นะ ไหลอีกนิดนึง เออพอได้อยู่พอได้อยู่ หน่อย จัดไปนะทุกคน อย่างที่บอกนะมีมาแค่สี่ร้อยเองนะ มาหวังเอาน้ำบ่อหน้าล้วนๆเลย
五条，
มันเล่นเบ็ดน้อยๆให้ดูเออ โอ้โห
东园一点
จัดไป ไปสิครับ
五条，
สุด ยอดยอด
นะ เหมือนมึงเหวออะ
เออ โหมาดิเบ็ดสามสิบวะเนี่ย มาวันนี้ผม ไต่เต้าอ่ะเออ ไต่เต้าเต้าไต่ไต่เต้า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 ไต่ไต่
ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ย
นะ เออไม่เท่าไหร่ไปนี่มา นิดๆนะ ยังดียังดีไปหมุนมือ เอาช่วยชาติไปก่อน อย่าเพิ่งมาออโต้ โอ้โหโอ้โห จะไปสามสิบ เลขสามกับเลขสามก็มัน ช่างแบบ สะพงมาเป็นเลข ใช่ว่าดี ดีก็เฮียละผ่านมาละห้าไม้เนี่ย เออหกไม้ เจ็ดไม้ละไอ้สัตว์ โอ้โห ดี
东园一点红，
ไม่ห่างเหิน เดินระวังหน่อย เออ โอ้ย จะไปน้องๆโอ้ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วทุกคน ไม่มาว่ะ ไอ้สองขีดมันไปอยู่ช่องแรกซะเยอะเลยนะเมื่อกี้ ไม่มีไหลสักหน่อยเลยเลย
东
ก็จะถือว่าดวงดีมากเลยนะทุกคนมาถึงปุ๊บได้ฟรีเกมอ่ะ เออ ไป เออ มีอีกอ่ะเปล่า มี ต้องไหลเลยไม่ไหลนี่หว่า โอ้ยไอ้อักษรสีแดงนั่นมัน นี่ไงมาโผล่ตรงนี้เอง ชิบหาย เออ ไหลหน่อยไม่ไหลเว้ย ว่าคันจมูกแล้วก่อน เป็นอะไรไม่รู้นะเวลาแบบ อัดคลิปนี่ชอบคันจมูก
东园一点红，五条。
ต่อไปคงไม่คันจมูกคงคันตีนเออ อยากเล่นสักนิดนึงอ่ะนวดหน้า
สนุกแทงมึงเนี่ย อ้าวอ้าว ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ นักเลงนะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ถ้ามึงรู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
เราเล่นเราเล่นเราเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นไป ล้อเล่นล้อเล่นอะไรล่ะรอเรือที่ไหนรอลิง
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
โอ้โห เออ ทุนที่มีอยู่ดีๆก็หายไปสงสัยมันไม่มันไม่ชอบเลขสามนะทุกคนเราจัดเลขห้าให้มันเลย ไปเอาเทอร์บอโบไปด้วย
ชอบเล่นเครื่องวะไม่ได้เล่นเครื่องเลย
นี่สาม
五条。
สามไม้แล้วทุกคน เอ้ย สามไม้แล้วมันสิบห้าบาทต้องต้องเยอะกว่านี้แล้วน้อยไปเนี่ย เออ โอ้โหไม่ไหลแล้วทุกคน เฉียดไปนิดนึง ไปกันต่อนะ
东园一点红。
ต่อไปกันต่อ นี่ เออเออโอ้โห มา
红。
ทีละอันสองอันเพื่อ
东园一点红。
เออ มันต้องไงนะ โอ้โหแล้วฟรีเกมไม่เข้านะทุกคน
二条。五条。
เอ้ย ขออะไรนิดนึง ผมไม่ไหลเลยนะโอ้โหขาดช่องห้าที่สองแป๊บเดียวไปกันต่อนะครับ เหลือสี่ร้อยห้าสิบทุกคนจะกลับมาเท่าทุนแล้วนะ เอ้ยขาดทุนแล้วเนี่ย เข้าเนื้อแล้วเน้นๆเลย
二条。
โอ้โห
五条。
เออ มาดิ
东园一点红。
นี่มันต้องอย่างนี้วะ เดี๋ยวเราปรับเบ็ดเป็นห้าสิบเลยนะ
东园一点红。
ป้าพอไปทีนึง โอ้โหไม่มีเลย ไป เรามาหมุนมือกันนะทุกคน หมุนมือน่าจะ work ฝ่านะ กวนเน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยแหละสักอย่าง
二条。
อยู่กันครบเลยนะ
全中。
โอ้โห
东
ไง
一点红。
บอกแล้วหมุนมือมันได้ดีฝ่าเออ ไปดิ โหยตัวสีเขียวไม่มาวะเมื่อกี้ บอกแล้วทุกคน เออ หมุนมือมันดีฝ่า ไปกันต่อเออ ไปกันต่อนะทุกคนแต่ถ้าไปกันตึมมันจะอีกอย่าง
东一点红，东一点红。
เอ้ยมันเอ้ยมันไปช่องแรกวะเนี่ยอีแล้วก็ชกแม่งหาย
ไอ้สัส มึงบ้าเปล่าเนี่ย
ไปไปต่อ
二条。
เอ้ยมึงขยับมานี่สิเนี่ยมึงทะแยงขึ้นมากระแทกพวกขึ้นมาเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย
五条。
หามึงช้าแล้วโหยไปสองไอ้สัตว์เอ้ยแต่ละอันกูจะหัวจะปวด
五条。二条。
เออขอหลายๆหน่อย หลายๆหน่อยหลายๆหน่อยพวก ได้คูณเยอะแล้วไม่ไหลเลยนะทุกคน นะนี่ ทุนสี่ร้อย
五条。
เออ ต้องงี้ดิวะ ใช้ไล่ใช้ไล่ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเออ จะไป อุ้ย ไปกันต่อ อย่าได้พัก อย่าได้ผ่อน
一点红。
การนอนคือตอนตายนะทุกคน
五条。
นี่โอ้โหไง ดีใจเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
一点红。
เออโอ้โหเต็มกระดานอีกแล้วไปอีก หลายๆหน่อยหลายๆหน่อยหลายๆหน่อยพักพวก ไอ้สัสไม่ไหลเลย อืม
一点红。
เออ เฮ้ยเออต้องไหลแล้ววะจังหวะนี้ลงมาพับแล้วก็มานี่ปั๊บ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 โอ้โหเต็มหน้ากระดานเลยทุกคน เต็มหน้ากระดานเลยนะในจินตนาการผมอะ
ไม่น่าเชื่อกลางวันแสกๆ
ไป
一点红。
ไปอยากจะเบ็ดร้อยหนึ่งนะแต่ เสี่ยวถ้าแบบว่ามันมันไม่แตกขึ้นมาทุนหมดนะทุกคน โอ้แต่พออย่างนี้ก็เสียดายนะ
五条。
อือ โอ้โห ว่าแล้วไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปร้อยหนึ่งเลย ช้าอีกแล้วอะเน็ตเป็นอะไรวะเนี่ย อือ
八筒。
เออได้แต่ไม่ไหลมันก็เท่านั้นนะทุกคน
二条。
ได้แล้วมันต้องไหล ไม่ไหลเว้ย มาจังหวะนี้เราให้โชคชะตานำพาเรามาเจอกันนะ กูไปห้าสิบเหมือนเดิมก็ได้ ไปเลย
白板
เออ ขอหลายๆหน่อยพวกหลายๆหน่อย
五条，
เราทุนจะหมดแล้วนะเออเนี่ยเห็นไหมทุกคนอธิบายมันเข้าใจมันไปให้แน่นอน
条二条，
เออ เป็นไงอธิบายเข้าใจปุ๊บไปเก้าร้อยเลยอ่ะ อืม ขึ้นมาสองพันอีกแล้ว แล้วก็จะ ลดไปเหลืออยู่ พันเก้าอีก
东园一点红，
เฮ้ย ไม่ว่ะทุกคน นี่ จะไป โอ้โหนะมามาสอนปั้นนะถ้าทุนน้อยนะผมบอกเลยว่าเราต้อง
五条，
เราต้องค่อยๆไปเรื่อยๆนะอย่าไปหักโหมหรือว่ารีบมากนะ
五条，
และอย่างแรกเลยที่คุณต้องมีคือคุณต้องมีดวงนะเออพกดวงมาเต็มกระเป๋าเลย ไปบนไว้แบบ ไข่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าฟองแต่ขอให้แตกสักสองพันเงี้ย
全中。
ไป พึ่งไปอีกเออ สวย เฮ้ยมึงลงมาล่อตาล่อใจเกินมาแล้วนะ นี่เป็นไงจัดไป ล่อตาล่อใจอีกแล้ว
二条，
หรือว่าผมต้องไม่ใช้เทอร์โบวะถ้าไม่ใช้เทอร์โบมันจะดีฝ่าปะวะ มันก็เป็นแบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะทุกคน
二条，
อ้าว โอ้โห มึงมึงไม่ขยับไอ้นี่ก็ไม่ขยับเนี่ยมึงสามอันเนี่ยมึงแบ่งเนี่ยช่องละอันเนี่ย
ไอ้สัส มึงบ้าเปล่าเนี่ย
โอ้โห กูน้ำตาจะไหลนะทุกคน แล้วคำเตือนนะ คำเตือนนะได้แล้วควรเลิกนะอย่างผมเมื่อกี้
东园一点红，
อย่างผมเมื่อกี้ผมได้มาตั้งเท่าไหร่ได้มันตั้งสองพันหน่อยๆนะคือกำไรเห็นเห็นแล้วนะแต่ผมไม่ไม่เลิกเองเพราะว่าผมจะทำให้ทุกคน ดูไงว่าการเล่น ได้แต่ไม่เลิกมันจะมีจุดจบยังไงนะ อืม
五条，
รู้อะไรก็ไม่รู้เท่ารู้งี้
全中。
อืมแล้วเดี๋ยวจะมาเสียใจกันทีหลังนะเพราะว่า หาเอ้ยรู้งี้กูเลิกมานานละอย่างเงี้ย บอกเลย รู้อะไรเราก็ไม่เท่ารู้งี้เออ นั่นแหละมันก็ประมาณนั้นแหละ นี่เอ้ย ไอ้เชี่ย มึงตามมันกลับขึ้นมาดิ
สนุกแทงมึงเนี่ย อ้าวอ้าว ไอ้สัส
โหชิบหาย ไป ตา
东园一点红，
นี่ เดี๋ยวผมต้องท่องนะโมสามจบป่ะทุกคน ต้องสวดมนต์ก่อนว่านะโมก่อนนะ
二条，
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะโมก่อน นะโม
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
五条。
นะนะโมผมมันได้ผลว่าทุกคน ได้ผลแค่ไม้แรกไม้เดียวทีเดียวเลย ไม่ใช่ไม้แรกได้ผลแค่ทีเดียว เฮ้ยต้องมาแล้วป่ะ ต้องมาอีกป่ะต้องมาอีกเยอะๆอ่ะเออไม่ใช่ว่ามาแค่นั้นแล้วหยุดนะ
二条。
นี่นะได้ห้าห้า ไอ้อันเนี้ยทำไมไม่มาวะขยับไปช่วยดิขยับไปช่วยเพื่อนหน่อย เอ้ยโหสามอันถ้าไม่ได้ก็ จะร้ายเกิน เออ
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ต้องได้แล้วอันนี้วะ อ้าย ปะโท โอเคจบอันนี้ผมปั่นอีกสองไม้เลิกเลย มาดูนะฟรีเกมหรือฟรีเกลือนะ เข้มปูหรือเข้มปีนะทุกคน
อืมรสมันแบบว่า เค็มปี
二条。
ของทาม สองไม้ไปแล้ว มาที่สามเอาไงมาที่สามเอาไงโอ้โหมาที่สี่จัดไปเลย ยาวๆมาที่ห้า อืม
东园一点红。
เฮ้ยได้แล้วทุกคนได้แล้วเออ
五条。
โห น่ามาแค่ แต่ก็ไม่ว่านะทุกคนเพราะว่าเราได้มันเยอะแล้ว ไม่รู้ไม้สุดท้ายน่ะลุ้นเนี่ยไม่มีนะ บอกแล้วมันฟรีเกลือ ฟรีเกมที่มีเกลือ เอาสองไม้พอเลยนะหนึ่ง
二条。
เออ จะไป อีกไม้หนึ่ง เออ โอเคนะทุกคน ผมว่าเรามาสิ้นสุดกันแค่นี้ดีฝ่านะ เออสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็
好歹让我吃一个嘛。
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง น่ารักน่ารักอะกระดิ่งเออแล้วก็กดติดตามไปด้วยนะจริงๆ เป็นกำลังใจอะ มันเป็นกำลังใจให้สำหรับผมจริงๆนะ เออแล้วก็ แล้วก็
ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แป๊บหนึ่ง เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้มันแบบ เบอร์มือหน่อยเออ แล้วก็ แล้วก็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 
นะ เหมือนมึงเหวออะ
แล้วก็สำหรับ ใครที่สนใจเรื่อง bonus time นะทุกคน ข้างล่างข้างล่างเบิ่งตากว้างแล้วดูเลยเออ
嘿嘿，
วันนี้ผมจักรพงศ์
个。
ลาไปก่อนแล้วกันเพราะว่ามามันมาทีหลังอย่างเงี้ย บ๊ายบาย
板嘛打么是来不是？
ไปไปไป อ่ะคลิปหน้าเจอกัน ทุกคน
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ